อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของทางด้านที่จะเปิดเป็น
ค่ะ
phuket sandbox กันบ้าง้
โอ
นะฮะ
นะคะ
โฆษกศบศได้โพสต์เฟซบุ๊กหลังลงพื้นที่ภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
โดยย้ำว่า phuket sandbox เนี่ย
อืม
พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวและยืนยันว่าทุกฝ่ายพร้อมเปิดเผยแล้วว่าฉีดวัคซีนที่ภูเก็ตนะ
ค่ะ
75% ของประชากรภูเก็ตแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ขอวอนประชาชนว่ามั่นใจเปิดประเทศได้แน่ภายใน120วัน
อืม ค่ะ
เหมือนที่นายกรัฐมนตรีได้บอกไว้
กำชับไว้ค่ะ
กำชับไว้ฟันธงมาแล้ว 120 วันจะเปิดประเทศแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องนี้นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือสบส.ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ได้มีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
และก็ได้พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าหน้าที่โรงแรมคนขับรถเจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวที่สนามบินประชาชนทั่วไปด้วยทุกคน
อืม
ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า phuket sandbox พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่1กรกฎาคมนี้แน่นอนเหลืออีก10วันแล้ว
ค่ะ โอ้
ทุกคนต่างตื่นเต้นกันมากเลย
อาแน่นอนคุณ
และก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ค่ะ
เท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ คุณธนกรวังบุญคงชนะได้บอกว่าทุกฝ่ายมีความพร้อมจริงๆ
ค่ะ
ไปลงพื้นที่ดูแล้ว
อืม
และเท่าที่ทราบมีการทดสอบระบบที่สนามบินมาแล้ว2ครั้ง
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ทราบมาว่าขณะนี้ทางจังหวัดภูเก็ตได้ฉีดวัคซีนให้กลุ่มประชากรที่ภูเก็ตประมาณ 75% ไปแล้วนะ
โอ้โฮก็เกือบ 100% แล้วนะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ต้อง 70-80% ขึ้นไป
ค่ะที่จะได้พร้อมที่สุดในการที่จะเปิดเมืองด้วยนะคะ
นะฮะ ใช่ ถูกต้องครับ ซึ่ง
ค่ะ
แบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ
อืม
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มประชาชนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตซึ่งมียอดประมาณ
ค่ะ
310,000 คน
ค่ะ
กลุ่มที่2เป็นกลุ่มประชากรแฝงซึ่งมีประมาณกว่า 100,000 คน
ค่ะ
และกลุ่มที่3เป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานต่างชาติซึ่งเข้ามาอยู่ในจังหวัดภูเก็ตมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
74,000 คน
ค่ะ
แล้วยอดประชากรรวมทั้งสิ้นที่อยู่ในภูเก็ตตอนนี้ 466,587 คน
ค่ะ
ฉีดไปแล้ว 350,871 คน
อืม
คิดเป็น 75% เลย
ค่ะ